สวัสดีค่ะ จะมาพาดูวิธีขั้นตอนตัดเย็บกระเปงนะ บางคนซื้อแพทเทิร์นไปแล้วยังไม่เข้าใจนะคะ จะมาอธิบายให้ฟังอีกครั้งนะ ยังไม่ได้ทำคลิปยาวแบบสอนรวดเดียว สามถึงสี่สิบ นาทีนะคะ พอดียังไม่มีเวลานะอ่ะทีนี้เราจะมาดูความเข้าใจกันก่อนนะคะคำว่ากระเปงก็หมายถึงกระเปงเนี่ยขาขวานะเขาจะมีการแยกป้ายคือแบบนี้นะคะ คือชิ้นที่แยกป้ายนะคะและทีนี้ก็อันนี้เป็นชิ้นซ้ายที่เราจะเป็นโครงขากางเกงปกติ อันนี้เป็นขาสามส่วนนะคะ ก็ส่วนมากลูกค้าจะตัดขายาวกัน แต่คนนี้เขาอยากใส่สามส่วนอ่ะก็พอดีก็เลยว่า ก็เลยจะมาอธิบายให้ดูเราจะเห็นว่าการตัดอ่ะเขาจะมีสองชิ้น คือชิ้นเล็กและชิ้นใหญ่ ชิ้นใหญ่จะอยู่ด้านขวามือนะคะนี่อันนี้เวลาเราตัดเราก็เจียนไปตามได้ตามปกติเลย ช่วงขาในเนี่ย เผื่อเย็บครึ่งนิ้วตรงตรงเป้านี่ก็เยอะตรงนี้หนึ่งนิ้วแล้วก็เลียวมาที่ครึ่งนิ้วเป้า ขีดไว้ให้เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะต้องไปโค้งตรงนี้นะคะ โค้งขาในทั้งตัว ชิ้นหลังก็เหมือนกันชิ้นหลังก็ตัดสองชิ้นไปได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ชิ้นหลังก็เหมือนกันนะ ตัดแบบนี้ค่ะอ่าทีนี้เราจะมาดูว่าชิ้นนี้นะ ขั้นตอนก็คือเราโค้งเป้าโค้งขาในให้เรียบร้อย แล้วเราจะเห็นว่าขาชิ้นนี้ก็คือชิ้นแพทเทิร์นอันนี้ก็คือที่แยกป้ายมานะคะนี่ถึงบอกว่าใครสั่งแพทเทิร์นกับเปงเนี่ยเขาจะได้ตัดสองอย่าง ก็คือจะตัดเป็นกางเกงก็ได้ ถ้าใช้เป็นกางเกงเขาก็จะใช้ขาชิ้นนี้ค่ะ ตัดสองชิ้นเลยนี่เราก็ตัดเย็บได้ตามปกติเลยนะคะ ก็วางคู่ไปได้เลยเราก็จะเป็นกางเกง แต่พอเป็นกระเปงเขาจะต้องมีชิ้นแยกแบบนี้ นี่อันนี้ก็คือมีการแยกเดี๋ยวจะขีดให้ดูนะ เนี่ยชิ้นที่แยกของเขาเดี๋ยวมันจะเปื้อน เนี่ยอ้อยแยกมาให้แล้วนะคะ แยกมาให้แล้วเนี่ยคือชิ้นนี้นะคะ ใครเวลาใครได้แพทเทิร์นไปว่าจะมีเขียนคำว่าจับชนตรงเนี้ย จับชนนะคะอ่ะจับชนก็คือชิ้นเนี้ยคือ คือเป็นโครงกางเกงอันเดิมของเขาก่อนที่เราจะแยก ก็หมายถึงโครงกางเกงอันนี้นั่นเองนะคะ เนี่ยเป้าเขาจะอยู่ตรงช่วงนี้ อ่ะที่อ้อยจะไอ้นี่ให้ดูนะ เราต้องอธิบายให้ฟังก่อนนะ ทุกคนจะได้เข้าใจนะคะ เนี่ยก็คือชิ้นเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยก็คือตัวเนี้ยที่เราก๊อปออกมาเนี่ย มันทำยุ่งยากหน่อยนึง เพราะว่าเราต้องมีการแยกป้าย เราก็จะเห็นว่าโครงเดิมของเขาอะมีการตัดแยกตรงเนี้ยเนี่ยตัดแยกตรงเนี้ยออกมา เมื่อรวม เมื่อตัดแยกออกมาแล้วเราก็มาแยกป้าย อันนี้แยกป้ายได้เยอะ เพราะว่าเขาเป็นผ้าที่ตัวสั้นแล้วผ้าหน้ากว้างนะคะ ก็เลยแยกได้ แยกได้สิบนิ้วนะคะ ก็เท่ากับยี่ทบแล้วได้สิบนิ้ว ก็เท่ากับยี่สิบนิ้วนะคะ เราก็จะได้แบบนี้ พอเราได้แพทเทิร์นไปเราทุกคนจะได้แพทเทิร์นแบบนี้ไปนะคะ แล้วอย่างที่อ้อยบอกว่าเขียนคำว่าจับชนตรงเนี้ย ก็คือชิ้นที่เดิมของเขานั่นเองที่เราก๊อปออกมาเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยก็คือตรงเนี้ยอยู่ที่เดิม และตรงเนี้ยจะเป็นชิ้นกลางเนี่ยสิบนิ้วตรงเนี้ยก็คือจะเป็นสันทบเนี่ยตรงเนี้ยก็ฝั่งนี้ก็สิบนิ้วเนี่ยแล้วอ้อยก็จะต้องจับแบบนี้ให้ทุกคนเวลาทุกคนได้แพทเทิร์นไปนะคะนี่จะจับชนให้ตรงนี้ นี่นะเนี่ยตรงเนี้ยอ้อยจะเกยไว้ให้แบบนี้เราจะเห็นว่าโครงของกางเกงจะเป็นแบบนี้ค่ะนะคะนี่แบบนี้ที่คำว่าเกยป้ายตรงนี้ก็คือเนี่ยเอาสันทบตรงนี้มาเกยตรงนี้แต่ทีนี้เราจะมาดูว่าพอวางผ้าตัดทุกคนก็แบไป แบแพทเทิร์นไปแบบนี้ตัดไปตามปกติอ่ะตัดไปแล้ว เวลาเราวางนะคะทุกคน กลิ้งไป นี่ตรงเส้นเนี้ยเรากลิ้งข้างบนด้วยเราเอาชอล์กขีดก็ได้เราจะเห็นว่ามีสามตำแหน่งที่เราจะติ๊กไว้ข้างนอกนะคะก็คือเนี่ยคำว่าจับชนแล้วก็ตรงทบป้ายตรงนี้แล้วก็จับชนตรงนี้สามจุดแบบนี้แล้วเราก็ขีดเส้นเอวอะออกมาเนี่ยขีดเส้นเอวแบบอย่างเงี้ยเอาชอล์กติ๊กๆอย่างนี้ก็ได้นะคะเนี่ยแบบนี้ออกมาเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราจับป้ายอ่ะเราจะต้องจับตรงนี้นะคะพอหลังจากนั้นคำว่าจับชนก็หมายถึงทุกคนจับตรงนี้สันทบขึ้นมาและตรงนี้เขาจะจับชนโดยอัตโนมัติเลย ตามเส้นเดิมของเขาเนี่ยนะคะ นี่เส้นเดิมของเขาคือเส้นนี้นะคะนี่ทุกคนเห็นไหม เนี่ยก็คือเส้นเดิมที่เราแยกออกมานั่นเองเราจะเห็นว่าลักษณะของกระเปงจะเป็นแบบนี้ค่ะเขาจะอยู่แบบนี้นะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปเนี่ยไปเนาชิ้นเนี้ยสองชิ้นเนี่ยให้ตรงกัน เนี่ยเส้นที่เราติ๊กไปเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมาทาบกับเส้นเอวนะคะนี่เขาไม่ไปไหนเพราะอ้อยทำให้อย่างดีแล้วค่ะแพทเทิร์นที่ให้ไปนะคือมีการโค้งเก็บของเขาตามโครงรูปของกางเกงอยู่แล้วนะคะเมื่อเราเห็นว่าตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นทุกคนขั้นตอนการเย็บก็คือตรงนี้เราก็ปล่อยให้พะเงิบพะงาบแบบนี้ไปก่อนหลังจากนั้นทุกคนไปโค้งอย่างที่อ้อยบอกว่าโค้งแล้วเราก็มาเย็บ มาเย็บนะคะ โอ้ยคงไม่ได้เย็บให้ดูหรอกเนี่ยเพราะว่าวิดีโอมันมันไม่มีพื้นที่ให้อ้อยอัดน่ะเนี่ยเราไปต่อเย็บต่อนะคะ ต่อเป้ากันก่อน เว้นไว้ตรงนี้สักครึ่งสักประมาณครึ่งนิ้วหรือหนึ่งนิ้วก็ได้เราเย็บไปเย็บเสร็จแล้วเราก็รีดแบ รีดแบนะคะเนี่ยเราจะได้เป้าที่เป็นแบบนี้นะคะรีดแบแล้วนะสมมุตินะ รีดแบเราก็จับชิ้นนี้ค่ะจับมาเนี่ยมาเกยมาเกยมันจะเกยตามตำแหน่งที่เราติ๊กไว้เลยค่ะเนี่ยตรงนี้ก็คือเส้นป้ายที่อ้อยบอกว่าที่เราจะมาเกยป้ายเนี่ย เนี่ยชิ้นเล็กที่เวลาเรากิ้งเราก็ขีดติ๊กไว้แบบเนี้ย ก็คือชิ้นนี้นั่นเองนะคะเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเขาจะมาเกยแบบนี้โดยอัตโนมัติเลยค่ะทุกคนนะคะเพราะว่าไอ้ชิ้นที่มันเงือบพะงาที่เราทำตรงเนี้ยเนี่ยเขาจะอยู่ข้างบนแบบนี้เราก็จับ จับให้ได้หลังจากนั้นเราก็เนาเส้นเอว เนาเส้นเอวให้ดีหลังจากนั้นเราถึงเอาขอบเนี่ยมาต่อค่ะยังไม่ต้องเข้าตะเข็บข้างนะ นี่เอาอันนี้เป็นชิ้นหน้าที่อ้อยบอกว่าให้ไป คือขอบเอวชิ้นเนี้ยเวลาตัดออกมาแล้วมันจะเป็นสองชิ้นที่อ้อยเขียนบอกว่าหลบสาบเอวหนึ่งชิ้นต่อตัว กางเกงหนึ่งชิ้นเนี่ยหลอกแบบนี้ อันนี้ก็คือเป็นชิ้นเย็บกลับเขาเรียกว่าสาบ สาบเอวแบบนี้นะคะก็คือพอเสร็จแล้วน่ะเราถึงมาต่อมาต่อชิ้นนี้ นะคะนี่แต่สำหรับอ้อยถ้าใครตามงานจะรู้ว่าก่อนที่อ้อยจะมาต่ออ้อยจะกลับสาบเอวให้เรียบร้อยก่อน คือกลับตรงนี้ให้เรียบร้อย กลับแล้วก็เย็บพลิกมาให้เรียบร้อย แล้วก็ถึงเอาตะเข็บตรงนี้มาต่อ มันจะทำให้เราง่ายนะคะ เราไม่ต้องหิ้วผ้าหนักไปหนักมา เพราะว่าการที่เราต่อก่อนแล้วมาหลบสาบเอวเนี่ยมันจะยุ่งยากตรงที่ว่าผ้าของมันมันจะเกะกะ แต่ถ้าเราต่อแบบนี้มันง่าย มันง่ายนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็อ่ะบาย แล้วก็อันนี้มา พอเสร็จแล้วเราก็ทำชิ้นหลังเหมือนกัน แล้วก็ถึงมาเข้าตะเข็บข้าง นี่ เวลาเราเข้าตะเข็บข้างลักษณะจะเป็นแบบนี้ นี่พอต่อเสร็จแล้วนะ ไอ้สาบของมันเขาก็อยู่แบบนี้ แต่สาบตรงนี้เรามาเข้าตะเข็บข้างพร้อมกันฟึบเลยทีเดียว เวลาเราแก้ซิปหรืออะไรก็สบายค่ะ ตัวนี้ลูกค้าเอาเป็นซิปหลังนะคะ ก็หวังว่าการอธิบายคลิปนี้ <laughs> น่าจะมีประโยชน์สำหรับมือใหม่นะ มีคนบอกจะส่งกระเปงมาให้อ้อยตัดบอกว่างานที่ตัดไปมันมองดูตะเข็บเรียบเนียน แล้วก็อยากได้แบบนั้นเขาบอกเขาไปเย็บเองเขาต่อเส้นไม่ถูก อ่ะอ้อยก็เลยบอกว่ามันมีคลิปสอนเยอะนะเนี่ย